ค่ะพบกับช่องป้าแต๋นชาแนลนะคะ
ให้เขาเล็งก่อนว่าจะเอาตัวไหน
ตอนนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่า
จับได้หรือเปล่า
ยาชีเล็งแล้ว ยาชีเล็งแล้ว
ใคร
ฮะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะบรรยากาศล่าสุด
จะเป็นผู้โชคดีนะคะ
ใครจะ
จาก
เฮ้ยผู้โชคดีมีทุก
เป็นผู้โชคดี
หน้าสวนดอกไม้ของเรานะฮะข้างหลังเป็น
ท่าน ผู้โชคดีมีทุกท่านแต่ว่า
เห็น
background ซุ้มหัวใจนะครับ
ใครจะถูกใจ
ฮะ
มีข่าวดีอะไรจาก
ป้าดาขี่มอเตอร์ไซค์ไปข้างนอก
ป้าอ้วนนะครับมารับชมกันนะครับ
ไปไหนอะไม่เห็นป้า เขี่ยวไปก่อนที่ป้าจะบอกเหรอ
ใช่ค่ะ
โทรตามหน่อย
ด่วนเลยด่วนเลย
โอ้เครื่องสำอาง
ไม่เป็นไรถ้าถ้างั้นให้คนอื่นเขาจับเหลือเผลอเป็นของแกแหละ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
อืม
ถูกลก
อ่
เออที่เหลือ
ถูกต้อง
า
ของแก
ดวงใครดวงมัน
ผู้ถูกเลือกให้ถูกหวัง
เดี๋ยวหมิวหมิวไม่ได้จับก็เดี๋ยวให้ตังค์นะเดี๋ยวป้าให้ตังค์นะ
เจ้าไหนสวย
สวยทุกสีเลยค่ะป้าแตน
นี่
ไอ้อ้วนมิวมิวก็มีชื่อ
ฮะ มีไหม
ใช่เขาเป็นเก้าอัน
เออเอาโอเค
ต้องครบคน
มีก็ได้จับ
อันนี้เสือกับลุงเสือนี่
อ๋อหมวก
ลุงเล่นตาย
มีเสือกับลุงเสือด้วยนะคะ
อยากได้อะไรรู้ไหมอยากได้
ว่า
อยากได้ถุงอีเกีย
ไม่ถุงนี่เหรอ
อยากได้ถุง เอาเลยยกให้
คุณ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
คุณได้สินั้นเดี๋ยวนี้
เอาแต่ถุงเลย
เอาแต่ถุงนะ ข้างในเอานะ
ขนมนี่
อยากได้ถุงอีเกียจริง
ขนมนี่แบ่งกัน
แอนไว้ใส่สมบัติเหรอ
ค่ะ
ๆใช่ค่ะ
แบ่งกันนะ
ซองขนมค้า
เออขนมแบ่งกันกิน
ที่ลุงเสือมืดดีกว่า
เออ
หืม
ลุงเสือไรมืดอ่ะ
หาภาษาเรียกลุงเสือมา
เดี๋ยวก็จะจับให้
ไอ้มืดไอ้ไอ้เข็มขัดอะ
ของแกทำงานป้าแกทำงานแกทำงาน
เข็มขัดให้แล้ว
ให้ให้เสือให้เสือ
นี่ไง
ให้แล้วเมื่อเช้าย่าไปให้แล้ว
แล้วใช่ไหม
ยาที่ไปถ่ายคลิปเรียบร้อยแล้ว
จ้า
ให้มืดไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ยหมวกสวยมาก
ให้แล้ว
ครั้งก่อนนี้
สีเหลือง
พี่
พี่เสือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
พี่หมวยอลาสก้า
ใช่ให้เสือ
ได้หมวกไปแล้ว
เออ
เอ๊ะ
จับฉลากเอาทั้งนั้นอ่ะถ้าผู้ชายหลายคนก็จะจับฉลากกันนะ
สงสัยเขาเห็นเสือ
อืม
ควรใส่หมวกมั้ง
อะไร
อันนี้เสื้อ
ก็แคทไป
ทาสีให้ยาก
ไม่รู้ว่าจับฉลากก็เหอะ
ฉลาก
ทำไมว่าป้าที่บ้านอ่ะจับยัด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 ลงมาไม่รู้อะไรเป็นอะไร
ลุ้นลุ้นใครจะได้อะไร
มีอยู่ห้าชิ้นเนี่ยว่ายังไม่ได้ใส่เบอร์ ขนมนี่คือกินด้วยกันนะจ๊ะ
ค่ะ
แบ่งกันกินจ้า
มันมีช็อกโกแลตแช่ตู้ไว้ในในตู้แช่ตรงนั้นที่เป็นอันอันๆน่ะ
น้ำมนต์นะ อ้าวเหรอ อันนั้นแบ่งไม่บ้านเขากินดีกว่าเนี่ย
เออ
ทำงาน
เออ
นั่นน่ะ
ร้อนๆจะได้
ใช่ใช่แบ่ง
แบ่ง
กินของหวาน
ชาวบ้านกินเลย
ที่นั่งกินตรงนั้นน่ะอืม
ๆแบ่งกันกินเลยนะ
เนี่ยซองสีทองอ่ะ
มาปันกินด้วย
อร่อย
อืม
กินขนม
ไม่ต้องเอาสีซองสี
อ่ะ
เอาสีน้ำเงินก็ได้นะ
เขี่ยก็ครับผู้ที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้มีสิทธิ์จับฉลาก
นี่เราก็นั่งเป็นนางแบบอยู่ตรงนี้เหรอ
อ่าจ้า
ผู้ที่มีรายชื่อต่อไปนี้อุ๊ยลูกใครว่าทำฉลากขี้เหร่มากเลย
อืม
มันเป็นแบบนั้นมันกระลุกกระเลย
ยาชิมีป้าด้วยนะจ๊ะเพราะงั้นไม่ครบคน พี่แอน มีไอแอนเขียนป้าแอนด้วย
หมิว
ไอหมิวเขียนเนาะ
อ๋อมิวเคียก็
อืม
ป้าไทยบ้านป้าดาป้าส
ต้องใส่
อย่าเรียกเลยป้าเอก
า อะไรนี่
ที่เรียกไม่เรียกยาย
หมิว แม่อ๋อเขียนแม่แล้วเขียนนู่นเขียนแปร
อืม
เออ
อะ
เอาเรียกชื่อเรียกชื่อจับเรียกชื่อจับ
ใครจะจับก่อน มาให้เราจับก่อนมาเลย
เดี๋ยวปลิวเดี๋ยวปลิว
เอาเรียงตามบ้านไปเลยไป พง
ไป
เตรียมเตรียม
สุดา
ไปเรียงนะไปเอาโส
ตังค์
นะพี่โส
ป้าป้าจะบ้านไป
เฮ้ยย่าค่อยจับก่อน
ใครจะได้ ใครจะได้สวย
ให้สวจับก่อนปะเอามาละแม่
ค่อยแก่กว่าเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแก
เจ้าแก ดูป้าชาวบ้านบอกว่าค่อยเก่งกว่าเจ้าทำไมไม่ค่อยจับก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
มาทีนี้เราอยากแก่
กดก่อน
เอาลุ้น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 ยาชิจะได้อะไร
เปิดก่อน
ยาชิ
สี่หมายเลขสี่
สี่สี่
หมายเลขสี่
หมายเลขสี่
เอ้ย
โอ้
ใช้ทั้งปีก็ไม่หมด
โอ๊ย เนี่ยมิว
หรูหราแพง
กล่องเนี้ย
ที่มันหมดเลย
ลิปกอด
สวยมากเลยเอา
โอ
โอ
ไปใน้บ้าน
พรมสุดา
ขอ้บคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
แอนที่เราเลือกไว้จะได้หรือเปล่า
เข้าแถวเข้าแถว
อืม
เราเลือกมาแล้วเลือกมาแล้ว
ไปไปเรียงตามอายุ
นี่เรียงตามอายุเลยแล้วเนี่ย
ผมไปบ้านเบอร์สอง
มิวสุดท้ายเลยแหละ
เบอร์สองไหนเบอร์สองอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อันนี
โอ้้
โอ้ยหมิวไปแล้วหมิว
ใช้ทั้งปีไม่หมด
โอ้พี่หมิว
ภาษา
อ๋อหมิวอยากได้สีแดง
ว้าว เปิดห้าเปิดห้าใหญ่มาก
บอกว่า ฉลากลูกใครทำ
ไม่ได้ไม่เป็นไรอยากกิน
เบอร์ห้าใหญ่ภาษาภาษาไปยืนไปยืนหันหน้ามาทางนี้ จะได้กล้องเขาจะได้
ภาษา ภาษาได้เบอร์หนึ่ง
โอ้
ว้าว
จ้า
อุ้ย
อันนี้ อันนี้
โอ้
อันนี้เบอร์หนึ่ง อันนี้เบอร์
อันนั้นแหละ
นี่
อันนั้น
นี่อันนี้อันนี้
เอาอันไหนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมีเยอะเด้
เจ็ด
โอ้ย
กูเหมือนเลขเจ็ด
อ๋อนู่นนู่นนู่น
เลขเจ็ดกับเลขหนึ่ง
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าเขียนดีๆ
อ๋อเด็ก
ปัดแก้มปัดแก้ม
เออเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนเด้อผู้ใดอยาก
ให้หน้าแดงกว่าเก่าบานี่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็น
ได้อันนี้นะ
contour
คุณป้าอ้วนนะคะ
หน้า
เลยเดี๋ยว
รีบกรอบหน้า
ที่ทาแก้มนะเจ้ามาเปลี่ยนกับข่อย
หน้าแดง
ไม่ใช่
เลย
กว่าเก่าอีก
ไม่ใช่ไม่ใช่ทาแก้ม
ตื่นเต้นล่ะ ตื่นเต้นมากเลยอะทุกคนตื่นเต้น
พี่แอนไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ว่างเหรอ
เบอร์เจ็ดโอ้โห
ไอ้มิว
ไอ้มิว
ไอ้มิวอยากได้
นี่เป็นสิ่งที่เราเล็งไว้นะนี่ทุกคนเราได้จริงเลย
เอามามามา เอาใครใครอีกใครอีก
ไปไป
สาธุสาธุ
ยังเหลือใคร ไม่เสือไม่ได้ เสือไม่ได้จากของผู้หญิง
เออโอ้ไอ้ป้าไทยบ้านนะอะไรนะไม่ใช่
เออ
ปะดา
เออป้าดาไปไหนอ่ะ
ปะดา มามาปะดา
อ้าวมานี่ไปไหนน่ะ
มานี่เร็ว
อย่าเพิ่งไป
โอ้ย
วันนี้ก่อน
บ่ได้อ่านโลกอ่านไล่เลยเนาะโอ้ยอามีมาจากใครจับพวกมา
ไปพี่ปูเข้าไป
ๆเฮ้ยทุกคนสวยมาก
โอ๊ยคุณนาถือสา
ไม่ได้อ่านลงอ่านไลน์อะไรละ
สวยมากนะคะนี่ค่ะ
เออ ไปแบ่งกับลูก
สิ่งที่หนูได้ นี่หนูเล็งไว้แล้ว
ไอ้หมิวอยากได้
ฟังพวกอ้วนพูดด้วย
อ้าวมือออกไม่ได้ ไปแบ่งกับลูก
มันเป็นสีอะไรอ่ะ อ๋อขอบคุณค่ะแม่
เบอร์ห้าโอ้ยนี่ก็สวย
ค่ะ ใช้ด้วยกัน โอ้
โอ้ยกล่องใหญ่เลยปุ๊
อาปูอาปูโอ้
เอามาไปในบ้านมา
ป้าดามาป้าดามา
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย มา
มา
เดี๋ยวค่อยเอาอันที่แบบไม่มีใครเอาแล้วแหละ เอาสุดท้ายเพื่อนก็ได้
ถ่ายคลิปอยู่ไปก่อนเลย
ได้อ่านไลน์เขาบ้างหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้อ่าน
ปะปะดาเข้าฉากปะดาเข้าฉากไปเข้าฉากมันจะอยู่ในกล้อง
เบอร์หกถือให้หน่อย
อยู่ในกล้อง
ดีนะที่ปูไม่ได้อันเดียวกันกับ
โอ้ นี่สวย
โอ้
หมิว
เลย
โอ
โอ้ ส้วยเลย
เหมาะกับดาด้าเลยสีชมพู
เอาเลยใครเอาสามคนไอ้หมิวไอแอนมา
แอน
อ่ะหมิวแอนนะแอดมินฮะแอดมินแอดมิน
ดาด้าชอบสีโทนนี้อยู่แล้ว
อย่าเลือกเดี๋ยวอันนี้
ได้นะ
ทำตาโตที่ดาดาทำตาโต
จะได้สวยก็คราวนี้แหละ
นั่น
เบอร์สาม
สาม
แอดมินแอนเบอร์สาม
แอดมินหันมาแอดมินหันแอดมินหันมาเร็วหันมา โอเค
อันนี้ อันนี้ อันนี้เบอร์เก้าใช่ไหมนี่
โอ้
ไอ้มิวใช่กับเธอแล้วใช่กับเธอแล้ว
อุ๊ย
อ้าวเหลือ
ให้ป้าจับก่อน
เป็นการระหว่างป้าแตนกับมิวบ่
มิวให้ป้าจับก่อน
เหลือมิวกับ
เอาเดี๋ยวมา
ให้ป้าเหลือเลือกก็ได้
ป้าแตน
เอาละ
เออ
เอาให้มิวเลือก
เ
นี่ได้
เอ้
ออ
เอาเร็ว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 
ย
มิวก็จะได้เป็นสาวก็ทีนี้แหละ
ปากจะส้มตื้นลุ่มลื่น
แกได้เบอร์แปด
อ้าว อันนั้นเป็นเป็นของป้า
อ่ะก็ได้เบอร์เก้าแล้วจ้า
เอ๊
เอ้ย
เลขเก้าสวยนะจะบอกให้
เอ
สุดยอด สุดยอด
โอ้เลขเก้าเป็นเลขดีมากแสดง
อ
อันเนี้ยเขาบอกว่ากล่องอะสวยมาก
ว่าต้องไม่มีกับที่เลือกไว้ให้ป้าอยู่แล้วขนาดป้า
อืมสวยสวยสวย
ยาชีได้เลย
เอานี้
อะ
เอา
เสือมันมีเสือกับลุงเสือมัน
เราลองแกะดูกันดีกว่า
เอาเสือกับลุงเสืองานนี้
มีเสือกับลุงเสือ
อ่ะแม่ถือให้หน่อย
อันนั้นมาเร็วเอาเลย
ถือให้หน่อย
มีเสือกับลุงเสือทั้งนั้น
นี่มันคือเสื้อเหรอ
เราได้ลิปกลอส
จับก่อนจับเอา
อันนี้คือลิปอะไร
มีให้จับไหมป้าอยากลุ้นน่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นลิปกลอสเออแกะดูซิแกะดูซิ
อ๋อนี่ก็เสื้อ XL
มีให้จับไหมอยากลุ้นว่าจะได้อะไรอ่ะ
เอางี้
ก็เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามใส่มาไหม
เอาใส่ใส่
เออหนึ่งสองสามใส่ใหม่
เออ
ในหนึ่งสองสาม
ไหนลุงเสือไหนลุงเสือน่ะ
นี่
แต่หนูไม่ได้เขียนป้ายไว้นะ
อ่าสามอยู่นี่
สามอยู่นี่
ให้เมียจับแทนบ่
แต่หนูไม่ได้เขียนป้ายไว้นะ
มันมีห้าอันนะ
เดี๋ยวเราจะถ่าย
ไม่ต้อง
คู่กับป้าอ้วนเด้อ
เดี๋ยวก็เรียงเอาก็ได้หนึ่งสองสาม
ในเอาอันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่ง
หนึ่งอันนี้อะไรอ่ะหก
เก้า
หกหกไม่เอา
เอาละเอาหนึ่ง
สองอยู่ไหนสองอยู่กับใคร
หมายเลขหมายเลขสองอยู่กับใครคะ
หมายเลขสองอยู่กับใคร
ตัวนี้ไงเนี่ยเอากล้ามากเลย
เดี๋ยวเสือเขย่าแล้วเสือเขย่าแล้ว เฮ้ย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 
เดี๋ยวขยับเองจับเองเลยใช่ไหม
เฮ้ย
เออ
หมายเลขหนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
ได้สีดำ
ไหนเบอร์หนึ่งเบอร์เบอร์ไหน
หมายเลขหนึ่ง
โอ้เสื้อ
เอ
ได้เสื้อ
อ ได้เสื้อสีดำ
ค่อยว่าค่อยคิดเลยว่าเสืออยากได้เสื้อตัวนี้แน่นอน
งั้นก็ เอาเนี้ยเอาหมวกให้
อันนี้เป็นเสื้อนักกอล์ฟนะเนี่ย
เอาหมวกให้ลุงเสือก็แล้วกัน
ครับเพราะเสือมีเสื้อไอ้โมกมาเยอะแล้ว
เพราะว่าเสือ อ่าเสือได้หมวกแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ของแม่คุณพี่หมวยแล้วเนี่ยหมวกให้
เป็นเสื้อนักกอล์ฟ
แล้วเอาเสือ
อย่ารู้ราคานะจะสะดุ้ง
อ่า
เสือเอาไปเอาไปสองตัวเลยไหม
อ้าว
ใช่ แล้วคุณอนุวัฒน์อ่ะ
เอาพี่วัดเดี๋ยวพี่วัดตัวเนี้ยเอาเสื้อตัวนี้
เออ ไหนไหน
มา
ใส่ได้เหรอ
ตัวใหญ่
มาทุกคน
อ๋อได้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 
ทุก
ทุกคน
พี่นวัดใส่
คนคะถ่ายรูป
โอ้ได้แล้ว
ได้
ด้วยกันค่ะ
เนาะตัวขนาดนี้
มาภาษาถ่ายรูปค่ะชอบโชว์
อ่ะถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม
ถ่ายรูปรวมค่ะ ขอบคุณแม่อ้วน
เอามา
อาป้ามา
อ่ะถ่ายรูปรวมกันอ่ะกล้องมันมองเห็นไหม
เดี๋ยวจะแถมซะหน่อยเนี่ย
เห็น
โอ
อะ
อ๋อ้มีแถม
มีแถมด้วยเหรอ
งั้นงั้นอย่าเพิ่งถ่ายงั้นแถมก่อน
ทำไมแว่นแจ่มมากเลย
อ้าว ถูกใจแล้ว
โอ้มีแถม
เลิศเลยละ เลิศเลยละ
โอ้ย วางไว้หมิว
เดี๋ยวเพิ่นจะแถมก่อน
ใส่กระเป๋าแม่ไว้
อะไร
เออเพิ่นจะแถม
เอาไปทำไมอ่ะ
ใส่กระเป๋าแม่ไว้อันนี้
ไปไม่ไปเนาะ ไปดิอาชีเป็นตาไปเลย
รูดออกได้หมิว
ไหนมาดูหันมาสิโอ้
มาดามมาดาม ไหนไหน
โอ้
ยังไม่ได้ดู
โอ้แข่งกันนะแข่งกัน
เออ เออ มาดาม
เออเหมาะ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 
นั่นเด้มีกันไก่อยู่
กันไกรก็มีป่ะ
อ่ะให้ดูของด้วยค่ะว่าไม่ใช่ของยี่ห้อ
อ่ะแถมแถมไปไปยาชิ
ให้เขารู้ว่าย่าใส่ของยี่ห้อ
ยาชิ
เฮ้ย
ไปคนแรกเลย
เอายาชี
มีโบนัสปีปีใหม่มีโบนัส
โบนัสโบนัสอ่ะ
อ่า
ช่วยงานเนี่ยช่วยงานเนี่ย
เล
โบนัสช่วยิงาน
ศ
มีโบนัสด้วย
ค่ะ
โอ้
มีโบนัสช่วย
Merry Christmas and Happy New Year
ช่วยงาน ช่วยงานแทนลุงเนี่ยอ่ะ
ค่ะแม่ ขอบคุณแม่อ้วนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงค่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวเออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไหนไกลไหนอ๋อป้อมเหรอ
อ้าว
ค่ะ
เดี๋ยวคนนี้ เดี๋ยวค่อยให้ค่ะดูต้นไม้อีกนะ
มาต่อแถว
อ่าต่อแถวไป
ซื้อมาแล้วตรง
แอนนะไม่ไม่ไม่จำให้
ซื้ออะไร
ปุ๋ย
ภาษาหนึ่ง
นี่ค่ะได้เงินรางวัล
เหรอ
เออมาแม่ภาษา ไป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 
มาช่วยงานนะคะนี่นะ
ไปหลานค่อยบอกว่า
ไอ้จิไม่ชอบไฟแบบเนี้ย
เอ๊ะ
ได้ทุกคนค่ะได้
เราจะเอาไปซื้อหอบอย
ฮะ
เลขที่ออกหนึ่งเก้าพศเกิดลุง
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
ของขวัญเนี่ย
ของ
อ๋อ
ช่วยช่วยงานป้าแตนเนี่ยเอา
เรา ของเราได้เลขหนึ่งเก้า
เอาป้าแตนนะช่วยงานป้าแตนช่วยงานลุงพลเอา
ได้เลขหนึ่งหกวันเกิดแม่
อ้าวป้าแตนช่วยงานลุงพล
อ้าว
เอาก็ได้เราช่วยงานลุงพล
เราได้เลขหนึ่งเก้าป้าได้เลขอะไร
อ่าค่ะ
ไปเลขเฮ้ย
เฮ้ย
แอนได้หนึ่งหก
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งเราได้หนึ่งเก้าอ่ะถ่ายรูปร่วมกัน
มา
ให้เสือไอ้ยไม่ใช่
ให้มืด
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 เอาฝากให้มืดแล้ว
หนูรับแทนค่ะพี่อ้วนขอบคุณค่ะลุงเสือเดี๋ยวลุงเสือภาษาอยู่ไหนเนี่ย
แล้วก็ลุงเสือลุงเสือ
ภาษาแทน
ภาษาเวลา
อ่ารับแทน
ไปเด้อ
มีใครอีกนะที่ขาดอยู่อะ
ก็จะมีคุณอนุวัฒน์
เออให้พี่อนุวัฒน์เอาใบหนึ่ง
อ้าว
อืม แล้วก็
พี่วัดใบหนึ่งใครใครกู้เอาให้ลูกพี่เธอ
มีใหม่มากเลย
แล้วก็มีน้องน้องป้อมที่พนักงานใหม่
ใครอ่ะ
แอดมินใหม่
อ๋อที่ชงชงกาแฟใช่ไหม
ชงกาแฟ
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวขอชาไอ้ยไม่ใช่ ชาเขียวอะ
ชาเขียวอ่ะ
อ่าชาเขียว
ชาเขียวหนึ่งโหแก้วละห้าร้อยชาเขียวไปเลยเลย
มีใครอีกมีใครอีก
ค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้เอาไปให้
บอกบอกชาเขียวให้ไม่อ้วนนะ
น้องฟางช่วยงานเมื่อวาน
ฮะ
น้องฟางช่วยงานเมื่อวาน
จ้าจ้า
ใครนะ
น้องฟางช่วยงานเมื่อวานด้วย
อ๋อน้องฟางเอาไป วันเกิดด้วยเอาไป
เอา
ไปทีเดียวเลย
เอา
เออ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น้องน้ำมนต์ ขอบคุณนะคะ
น้องน้ำมนต์
เอาน้องน้ำมนต์เอาไป
ช่วย
ไปสุดท้าย
น้อง น้องน้ำมนต์ช่วยงานป้าแตน
เออ ช่วยขายของ
เฮ้ยช่วยงานลุงพล
ขายของขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วมีใครอีก
ก็ขอบคุณ
ครบแล้วบอก
ค่ะ
มีใครอีกนี่ใบสุดท้ายเร็วๆใคร
ครบแล้ว
อ่าน้องหมิวได้ยังอ่ะ
ได้แล้ว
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 มันยิ่งก่อนเลย
แล้วก็ให้ป้าอ้วน
ฮะ
ให้ป้าอ้วน
ให้ป้าอ้วนค่ะ
เอาให้ป้าอ้วนนะ
เออ
ให้ป้าอ้วน
ทุกคนมาถ่ายรูปค่ะ
ให้ป้าอ้วนมาร่วมงาน
ให้ป้าอ้วนมาร่วมงาน
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปทำงานกัน
ไปเร็วเข้าไปเร็ว
ไปไปเข้ามาเข้ามา
ออกไปให้เขาเขาเป็นค่าเสือมืดตลอดใช่ไหม
เอากุญแจไปยังตะกี้
พี่อนุวัฒน์เออไม่ใช่
ตะกี้เอากุญแจไปแล้วใช่ไหม เอายายสมอนเบิ่งกล้อง
กูต้องไปซื้อผ้าให้
ไปแล้วหนูเอามาแล้วแม่
จะไปซื้อผ้าให้แล้วจ้า
เอามิวนั่งนี้เลยมิวนั่งนี้เลยลูกนั่งนี้เลย
ป้า
ทางผุน
ถ้ามันไม่พอตรงเนี้ยให้ผมมาเย็บให้ขวด
เออป้าก็อยู่ตรงกลางป้าอยู่ใกล้กับ
เออปิดบังความชั่วร้ายหน่อยดิ
เออ
นี่มันมีผ้ามา
เหรอ
มีมีสำเร็จรูป
ใช่ใช่กระตัดมาทุกปีกระตัดผ้ามาทุกปีแหละ
มาเร็ว
เอา
เชิบ
ยายสมอนกดภาพนิ่ง
เชิบ
หนึ่ง
ทุกกล้อง
เชิบมีพัตตา
สอง
ทุกกล้องเลย
ด้วย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ได้
ขอบคุณ
หนึ่ง
ถ่าย
แม่อ้วนนะคะ
สองสามหนึ่งสองสาม
ขอบคุณอ้วนด้วย
เดี๋ยวเด้อ
หนึ่งสอง
ขอบคุณแม่อ้วนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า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 
เดี๋ยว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 
อ่ามันไม่มีกล้องเหรอ
อ่าป้าอ่า อ่าอวยพรยาชีอวยพร
แต่ที่เอาดู
อาชีพไม่อยู่
อ่าไม่อยู่
ไปไปพอก็ได้ขอให้ป้าอ้วนสุขภาพแข็งแรงแต่
สาธุ
ค่ะก็แล้วก็ขอให้ป้าอ้วน ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีให้กับยูทูบที่นาแบบนี้
นี่สำคัญเลยใช่ไหม
โอเค ขอบคุณค่ะ
จ้าค่ะ
ขอบคุณ ป้าแตนด้วยนะคะ
ป้าได้กันของป้าได้กระทะด้วย ได้กระเป๋าด้วยนะ
คลิปลิงก์คลิปลิงก์
พูดอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทอง
ก็เป็นเงินเป็นทอง
เอาไหมเอาสีอะไรเอาสี
ผ้าก่อน